สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ คิวงานติดตั้งต่อไปครับ ตู้ฟาดนะฮะ แผงประตูครึ่งท่อนใหญ่ใน Ford Ranger MC ฮะ คันนี้ เอฟ ซี สุโขทัยครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ เดินทางไกลแต่ได้ของดีแน่นอนฮะ ชุดใหญ่ไฟสเต็ปนะฮะ ทั้งแผงหลังและแผงประตูหน้าฮะ ในระบบในระบบมาดูกันหน่อยฮะ แผงประตูหน้าครึ่งท่อนใหญ่หุ้มหนังสีดำขาวครับ แผงประตูเล่นเป็น แปด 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 สี่ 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 ฮะ เป็นแผงประตูครึ่งท่อนใหญ่นะครับ ขับด้วยกาเทีย สี่หกศูนย์ ตัวนี้ฮะ จี ที สี่หกศูนย์ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย Preamp เจ็ด band จาก Platinum X นะครับ โอเคฮะ ตามต่อที่แผงหลัง แปด แปด สี่ สี่ นะครับ ฝั่งนี้ก็ แปด แปด สี่ สี่ เช่นกัน ขับด้วย จี ที สี่หกศูนย์ ในกระบะแอมแบบมีช่องเปิดพัดลมนะฮะ สำรองไฟด้วย คา เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโครฮะ นี่ฮะ พี่ใหญ่เราเลยฮะ วาย เอส เค สามร้อยจุดหนึ่ง ขับ sub สิบสอง นิ้ว สองร้อยยี่สิบ แม่เหล็ก สองก้อนฮะ ในตู้ฟาดนะครับ ติดตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ นี้แล้วนะฮะ สำหรับใครที่กำลังมองหานะครับ เครื่องเสียงจัดชุดโปรโมชั่นดีๆนะครับ ก่อนปีใหม่นะฮะ รีบจองเข้ามาได้เลยนะฮะ งานติดตั้งสวยๆแบบนี้นะครับ ชุดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีไม่บ่อยนะฮะ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะฮะ การติดตั้งลงรถว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ คิวงานติดตั้งนะครับ และใบงานอยู่นี่เลยนะครับ โอเค ชุดใหญ่ไฟสเต็ปลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ